สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำราวตากผ้าที่มีคุณสมบัติใช้งานง่ายประหยัดพื้นที่แข็งแรงนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับทนแดดทนฝนด้วยนะครับ ก็มาดูกันต่อเลยนะครับว่าวิธีการใช้งานจะง่ายขนาดไหนนะครับ สำหรับวิธีการเก็บนะครับก็กดที่เดือยเพื่อปลดล็อกแล้วก็พับลงได้เลยนะครับ เมื่อเราทำการยกขึ้นนะครับเดือยก็จะล็อกให้เราอัตโนมัตินะครับ แขนสแตนเลสคู่นี้นะครับ ความยาวจะอยู่ที่ สิบสี่ นิ้วนะครับ ส่วนในเรื่องของราคาก็คู่ละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ เมื่อเราพับเก็บนะครับจะสังเกตเห็นได้ว่าราวตากผ้าของเรานะครับจะแนบกับกำแพงเลยนะครับ ซึ่งก็จะเหมาะมากนะครับกับบ้านที่มีพื้นที่ใช้สอยจำกัดนะครับ ในเรื่องของความแข็งแรงนะครับผมเลือกใช้เป็นพุกพลาสติกเบอร์เจ็ดนะครับ แล้วก็ยึดด้วยสกรูเกลียวปล่อยขนาดหนึ่งนิ้วสามตัวนะครับ จากนั้นนะครับผมได้ทำการเทสดูนะครับ โดยการโหนวัดน้ำหนักดูนะครับ โดยตัวผมหนักเจ็ดสิบกิโลนะครับ หลังจากที่ทดลองดูแล้วนะครับน้ำหนัก หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลนี้รับได้สบายเลยนะครับ ในส่วนของท่อที่ผมนำมาทำเป็นราวนะครับก็จะเป็นท่อขนาด สามทับสี่ นิ้วนะครับ เป็นท่อ ไอ เอ็ม ซี นะครับ เพราะตอนแรกกลัวว่าจะไม่ถึงนะครับเพราะว่า ความยาวของผนังผมนะครับผนังบ้านผนังกำแพงผมนะครับ ยาวสามเมตรนะครับ ก็เลยเลือกเป็นท่อ ไอ เอ็ม ซี นะครับเพราะว่า ไอ เอ็ม ซี ตรงปลายจะมีเกลียวนะครับสำหรับต่อได้อีกครับแต่ถ้าจะให้ผมแนะนำท่อนะครับผมแนะนำเป็นท่อ อี เอ็ม ที ดีกว่านะครับ เพราะว่าจะราคาถูกกว่ากันเยอะครับ มาดูอุปกรณ์หลักๆที่ต้องมีนะครับถ้าเกิดเราจะทำการติดตั้งเองนะครับ พุกพลาสติกเบอร์เจ็ดนะครับสกรูเกลียวปล่อยแล้วก็สว่านสลับเจาะรูนะครับ เมื่อคืนก็เพิ่งโดนฝนถล่มมานะครับแต่ทางร้านก็เคลมว่าทำมาจากสแตนเลสอย่างดีนะครับ เป็น เอส ยู เอส สามศูนย์สี่ ไม่เป็นสนิมแน่นอนนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นไอเดียได้นะครับสำหรับน้าๆที่กำลังคิดจะทำราวตากผ้านะครับ เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ